สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชิกกกอกนะคะ อ้าวเอารถคันนี้มาเซอร์บ่ อ้าวมาต่อเลอดำฮะ
ไม่รับโทรศัพท์นะ
อ้าว โทรมาบ่
ไม่โทรมา
บ่ค่อยไม่ได้ยินเลยค่อย ไปเฮิรนป้าที่บ้าน
โทรมาโอ้ยไม่รับ
เออกะลงมานี่ล่ะ
เบิ่งเบิ่งค่อย
เป็นนะเลอ อ้าวเป้ก็ยังไปอันนั้นอยู่
เอ้ย
ยกไอ้เผอ
เฮ้ย
มันเรื่องของเขามา ของ ยาย
ห้องเพ้อห้องยายเพิ่นเลย
ไปบ้าน
ห้องป้าไทยบ้านโอ้มาอีกแล้วป้าไทยบ้าน
มอบกันเพื่อเธอเดียวเลย
บ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเลยป้าไทยบ้านลงมารับเอาน้ำ
อืม
โอ้ทีม
นั่งพูด
เอารถเพ้อจะคืนนี้คือมีแม่รถเจ้า โอ้รถเขา
รถยืมเข้ามา
บ่
รถอันนั้นก็
เจ็บแห้งบ่ดำ
โอ้ยลงเท่ากับ
มาเด้อมาเด้อป้าขับป้าใส่มาแล้ว
ลงเท่าใดจังไร
เออน่ะบักมืด อ้าวรถเพื่อเพิ่นมาอีกบัดนี้
รถของ
ฟ้าดอกเลี้ยงรอให้เรามา
เออแล้วมารับเอาของน้ำเจ้านี่ละ
มาร้านก๋วยเตี๋ยว
กินข้าวกินน้ำสะก้อนยังมือ กินข้าวสะก้อนนั่นกินอยู่ได้ปิ้งไข่อันทอดไข่ทอดเผลือนั่นล่ะ น้ำบักมูนมันโทรมา น้ำมูนมันโทรมาหาคอย มันเอาไปเอ็ดมันเอามาเอ็ดแจวไม่ได้ยินแล้วแต่ค่อยปิดเสียง
ต้นไม้อยู่หลังเฮือนอยู่ เฮือนอยู่
รถเข้าไปเพื่อรถเอฟซีมาบ่เนี่ย เอฟซีมา อยู่ นางอยู่สิเลยยังเปนะ
อยู่เหรอ
ว่านางอยู่สิเลยยังได้เปนางอยู่ทางในบ่
อยู่ข้างหลัง
โอ้ จ้าวันนี้เลยค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ ปิด
เอาไว้ใช้นี่
โทรหาแม่ดามบักเดมือนะแม่งขึ้นฮอดเท่าอยู่นะ
เออ
มันจะพอชอดกันไปแต่เมื่อคืนนี่
คือมันคือหาดลูก
<laughs> มันว่าไปไปหาไปเยี่ยมไอ้ดำมันเว้า ไปไปเพิ่นมาเพิ่นโทรมาหากันอ้าไปในเรือมืดมัน มันได้รถ
มันติดแล้วเนี่ยดิยังก็เอาขึ้นเนี่ย
ฟ้าอันนี้เด้ผ้ามานี่เด้ลุงฟื้นผ้ามานี่ก็เจ้าก็เอามือข้างลานแล้วแล้ว
เหยียบคาดนี้เนี่ย เหยียบคาดแล้วก็ไปตากเนี่ย
อันฟ้าอันผ้ามานี่ก็จะเหยามือก็ได้
แค่มันนี้
ภาษานี่ผ้ามานี่ก็จะเหยามือข้างลานเจ้าก็ได้ สองไม่รู้นี่ก็เอามาจอดไว้อยู่นี่เลยนี่
โอ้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 
เพื่อเลย
พระเลย
ผ้าเอามือ เออ
เออ
อืม ลุงว่าอันนี้ก็อันให้เราเอามือข้างเฮือนเราโลดเราอันนั้นก็เราว่าเห็นเราเจ้าอย่ามือเอามือซ้ายมือซ้อยเราว่าก็เอาโลดเราว่านั่นนี่นะ
บ้านคุณย่าที่ของเพื่อนเขาน่ะ เขาเอาลูกอมเพื่อนค่อยกินแล้วเขาก็มาคนเอาคนเอาจนไม่ได้ฮอด
เออแม่นน่ะเนาะยาย
ที่นอนแมนหมด ห้องเก้าห้องน่ะไม่ได้เหลือ
ไม่ได้เหลือเพอเหลือเลย
ค่อยได้เอาผ้าจูผีมือห่มเหลือเต็นท์อันนึงอยู่เฮือนน่ะ
โอ้ บ่
ค่อยเมื่อเห็นแล้วค่อยยังมาฟ้าวขายของรถน่ะ
เออเออเออ
มันเบิดทุกอย่างเลย
อืม เขาว่ามาส่งเพนหรือใบใบ ใบเพนหรือใบ จักใบเพนหรือละเว้านะใบดีกาใบเพนหรือนี่ล่ะ
มีหลายอย่าง
จักเออนั่นแหละแล้วว่ามาส่งใบดีกาเขาก็มีหูจักว่าใบใบเบาะบุญบ่ใบกฐินบ่หรือใบเพนหรือค่อยแล้วเอามาโลดมาฝากค่อยไว้ก็ได้ค่อยเว้า เขาก็มีหูจัก ของใคร กล่องนะเอฟของป้าไทยบ้านอีบ่ จ้าหวัดดีค่ะยาย จะมาส่งเพนเลวะยาย
ฮะ
มาเพนเลวะ
มาบอกบุญเพิ่น
บ่บุญบ่
จ้าบุญกฐิน
โอ้ บ้านเลิกค่ะ
บ้านทางโค้งจ้ะ
บ้านทางโค้งอ๋อ
จ้า อันก็เห็นเพิ่นอยู่วัดอันนั้นน่ะแล้วบอกบุญเพิ่น
จ้า อ๋อ
เพิ่นว่าให้มาหาโลดเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
จ้าจ้ามาได้จ้าไม่เป็นเพอ
มันเป็นบ้านน้อย
อ๋อ
บ้านยี่สิบหลังคา
บ่
เป็นบุญกฐิน
โอ้จ้ามาฝากไว้ก็ได้
จักซื้อแห้งเพิ่นก็เลยอั่นขออนุญาตเขียนแบบนี้เด้อค่ะ
จ้า จ้าลุงโพ่นป้าแตนค่ะ
จ้ะโอ้ยว่าอยากเห็นหน้าเพิ่นเนี่ยก็บ่
ไม่ได้อันเพิ่นเมื่อบ้านกกอกค่ะ
อืม
เพิ่นเอิ้นเพิ่นเพิ่นมีอยู่มันนี้นะ
โอ้เสียดายเนาะ
<laughs> จะเลยแต่ค่อยกับป้าที่บ้านสองคน
อยากให้ลูกให้หลานมาเห็นเด้อยากมาเบิ่งเด้จังดอก
บ่
มาเบิ่งมาชมได้อยู่บ่โอ้
มาเบิ่งได้ค่ะมาเที่ยวได้ จ้ามาได้
เขาเบิ่งได้อยู่ติ
ได้ค่ะไปไหว้ได้ตอนนี้ก็เข้าไปได้ค่ะยาย
โอ้
จ้าพอดีไม่ได้เพ้ออยู่ ค่ะ
เพื่อนขอตัวเด้อค่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณเด้อ
จ้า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  จ้าเดี๋ยวย่าเอาไว้เฮ้อละเล่าเด้อเราอ่าน
มันบ้านน้อยก็เริ่มมาบอกบุญเพิ่น
จ้าจ้า
ว่าเพิ่นไปซอยไปนั่น
จ้าจ้าได้ค่ะ ค่ะ
เคยได้เว้ากับเพิ่นอยู่บ้านบ้านป้าแดงนี่นะ
โอ้จ้า
ลุงงอม
ค่ะ <laughs> ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดี
เก่งแล้วมันจะเอาไปไหวแล้วมั้ง กอดพวงมาลัยแล้ว อันนี้เตาไฟฟ้าทางนี้สวน อะไรสวนมันเขาก็กอดไปเลย ตึง
แล้วตกลงไปชนต้นอะไร
เมื่อวานเนี่ยนะบ่
อืม
สวนมันใช่ไหม้
โอ ได้เอ็นเลิฟอันนี้
อืม ฮะ
ได้ใครอยุไม่เป็นเพอเนาะ
ดีนะพ่อฟื้นไม่เป็นไร
เอา
เออบุญยังหลายอยู่ได้นี่
เอาบ่เป็นมันจะตึ้มลง
อืมมันตื้มลงซื่อๆเนาะ
ตึ้มแล้วแต่แต่แข้งซ้าย
อืม
เห็นแต่ย้ายคำใส่เห็นแต่หน้านอนแข้งแว่งอยู่เอา
อ๋อ
ก็เลยไป
อืม
ยกประตูน่ะมันประตูมันหันขึ้นไปด้านบนประตูคนขั้บนะ
โอ
อืม
ก็ไปดันแล้วก็ให้สองคนนั้นขึ้นมาแหละ
เออ
เอาสองคนนั้นขึ้นมาเลย
เออ
โอ้บักอ่ะ
นู่นประตูด้านนู้นนู่นไป
หอย
ยังมันนอนเว้นบอก
มันนอนเว้นมันน่ะนอนโผล่มาแล้วบ่ล่ะอยู่
โอ้ยมันนอนโลด
บดมือบดคืน
คนทำงานก็นอน
โอ้ ย ผักแพรวก็งามอันมันนี่เลยปูมาเอามื้อนั้นลังแต่นตอดมันนะ
ผู้ใด
ปู
เอาแล้ว
ไปแบบผักแพรวมาเสื้อสาไก่แน่หลุด
เอาไว้ไหม
มีบ่ามีเอาละว่าพื้นทุกคนมาเด็ดเอาละแต่นตอดมือซั่นดอก
อืม
นี่นี่นี่แม่แต่นี่ปัจจุบันนี่มันเอามาแล้วที่เด้นี่
เออระวัง
นี่มันมีตอดลุงฟื้นเลย
ไหน
เรามาใส่โอ้ยมันเมื่อยแล้ว
เออ อืม
<laughs> มาโหนของซอยเล่าแน่มืดยกของซอยลุงฟื้นแน่
ไป อ่าของเต็มมือเลยอ่ะ
เสียงดำก็เจ็บแข็ง
โอ้ยของไป
โอ้ยโทรมาสองสายสามสายไม่ได้ ตื่น มายกของซอยเล่าแน่นี่
อืม
ต้นเพลือนออันนี้นะต้นมะต้นมะเพลืออันนี้
แต่อันนั้นแหละ โอ้นี่
อันนี้ของลุงจิมปลูกไว้
มะเพลือ
ต้นมะนาวโหยม่วงหาวมะนาวโหยอ่ะ
มันต้นอะไรต้นเออเออเออมะนาวหอยมะนาวหาอะไรนะ
มะนาวโหย
มะนาวโห
มะนาวโห
ย่า ย่ามาจากบ้านหนู
อู้นี่ต้นอันนี้นะนี่
ย่า
ต้นนี้นะนี่
ย่ามาจากบ้านหนูก็
ฮะ
เออมาขนของนะคะของ
ทำต้นไม้เอามาปลูก
ต้นไม้ ของคืนขนต้นไม้
นี่ดูสังดำสังดำสังดำแล้วเจ็บแข้งแล้วเป้แห้งก็เก่า
เออช่างดำก็เป๊กก็เป๊กก็เป๊กไง
นั่นละ
โอ้ลงนักเพิ่นน่ะ
เออ
นั่นละ
แล้วรถไม่เห็นเป็นไรอะพ่อ
เนาะเจ็บ
โอ้ยรถจอดไว้ท้ายดี
อ่ะ มีแม่นรถเล่าได้นี่นะ
เออ
ยางมันแตกสองท่านด้านหลังน่ะ
เออได้มารถเขา
เออเหรอ
มันกระโดดลงไปมันสิมีต่อเป็นบอก
นี่นะ เออ
ต่อมันก็ซุบกุบใส่ล้อแล้วแล้วก็
โอ้แตะเบลเลยมี
ใช่รถคันนี้ไหมพ่อ
โอ้รถเขาอะดิ
แมนไม่ใช่รถรถเขา
เออ
รถเขาไม่ใช่
เออ
รถ
แล้วรถคันไหนที่ลงของอ่ะ
เอารถเขา รถเล่านั่นแหละ
รถคันนั้นแหละ
รถลุงฟื้นน่ะละ
อ๋อ แล้วพ่อฟื้นกลับแล้วรถคันนี้มาอีก
อ่า
อืมเอาคันนี้มาใส่
ใช่แต่อันนี้แหละ
อืมมาแก้อันนี้
ลงพ่อมาเอาอันนี้แหละ
เออลงพอมาเอาอันนี้เนาะ
พ่อก็พยายามขับรถช้าๆอย่าขับรถเร็ว
ขับช้าไม่เป็น
เอ้ยเป็นยังไงเนาะ
เพราะมาเอาของเราเป็นเพราะมาเอาของนี่แหละเรา
ไอ้ข้างที่นั่นหรือเปล่าไอ้ข้างที่ข้าวเปลือกหรือเปล่า คนละข้างเหรอ
ทางเดียวกันนั่นแหละ
บ้า
อืม
เจ็บไปใหญ่เลยเหรอทีนี้
ไม่เจ็บใหญ่หรอกเจ็บเล็ก
อืมเจ็บแห้งอยู่นั่นแหละเปแห้ง
เพราะว่ามันเดินอย่างนี้เองใช่ไหม
อายาเท่าไรบุสองพันเก้า
อืม
เอาพรบไปเบิกเอาอยู่
ไปหาหมอ ไปหาหมอนะวะ
ผู้ขึ้นพัดเอาไปเข้าให้นะ วอนเขาก็ได้
นึกว่ามันมรณภาพ
เว้ย
<laughs>
เยี่ยม
มันตาย
มันจะไปเยี่ยมก็บ่รับบ่ไปเด้อ
เมื่อคืนนี่โทรไปหากันดำไปไปเยี่ยมไอ้ดำเพิ่นว่า ไปเยี่ยมไอ้ดำเขาไอ้ดำรถลงมันเว้า มันโทรไปโซนกันไปเยี่ยม
ยันบ่อยู่
โทรไปหาป้าสายป้าสายก็ไม่รับ เพนเลิกกันโทรไปรับไม่รับไม่รับมือแล้วบ่
รับ รับเนี่ยนะเขาไปโรงพยาบาลล่ะ
บ่
รถอันนั้นน่ะมาเอาล่ะ
มันสิรับอีหยังโทรศัพท์อยู่ข้างในรถพุ่น
อ่า บ่
หาว่าซั่น
โอ
หาไม่เจอ้เลยใช่ไหม
มีเห็นโทรศัพท์
มันรถมันปีน
เออเพิ่นว่าไปโทรไป ไปเยี่ยมไอ้ดำดูเพิ่นว่า
บ่ยังมา ทำไมให้บ่
พ่อฟื้นแม่คำใส
ที่ร่มนะ
ลงข้างหน้า
บุญหลายละเบ้อดูก็ไม่ได้เป็นเพนเลอหลาย บุญยังหลาย สายยังยาว
บักนั่นก็แขนหัก บ่หักดอกว่าอันนี้ละแตก ไอ้บ้านนี้อย่างก็โพ้นแพง
อืม โอ้
บ้านหนองสนมน่ะโพ้นแพงหนองสนมน่ะที่จะได้จะไปเลี้ยวรถเขาหั่น
อืม
มันลัดบ่มันมีทางลัดบ่
ไม่ได้ไม่ได้เบิ่งปาดหน้าแล้วจ้ะ
ไปแล้วที่เลี้ยวก็บ่เลี้ยวแล้วผัดแงกมาแล้วผัด
เออมันเมา
แล้วผัดไปอีก
เออ
ไว้เฮาก็ไปพูดแล้วมันเว้นเลยเว้นผัด
เมา
บิดรถไปใส่เฮาอีกก็ใส่ท้ายมันนี่แหละเนี่ย
เออ เออมันบีมีไหวบีมีทันแล้วเนาะ
ใส่ว่า ใส่กระเหยียดว่ามันตายได้แต่เหยียด
แล้วแล้วเขาเป็นไรไหมมอไซค์อะ
นะ
แขนรูดแขน
เป็นไรไหม
หมายว่าเขอันนี้
รูด แขนรูดละวันเด
กระดูกแตก
กระดูกแตะ
แล้ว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 ยังไงกัน
บ่ได้ยังไงแล้วให้มันหายเถอะล่ะ
กระเท้าพุ่นละ
มันหายผู้ใดจังว่ากัน
อ่ากระดูกมันแตะ
บ่ เดี๋ยวนี้เขากำลังห้อนอยู่
เข้าโรงพยาบาล อืม
เข้าบ่
มันเกี่ยวเรื่องผิดเรื่องถูกมันก็ มันก็ประมาทร่วมกันบ่ได้อย่างจักคน
เออ อืม
เพราะเราบอกก็ใช่บ่ได้
อืม
ของพ่อก็ใช้ไม่ได้
บ่ได้แล้วประมาทร่วม
ประมาณล้ม
รัฐเป็นผู้เสียหาย
ไปไปเอาอันนั้นไปเอาเสื้อป้าใส่แล้วเอามาทิ้นมาได้
นี่ไปเมียไปเอาเสื้อ
ไป